มาธิว มาระโก ลูกา ยอห์น กิจการ โรม โครินธ์ โครินธ์ กาลาเทีย เอเฟซัส ฟีลิปปี กาลาเทีย เอเฟซัส ฟีลิปปี ถึงโคโลสี เทสะโลนิกา เทสะโลนิกา 1 ทิโมธี 2 ทิโมธี ทิตัสก็มี ฟีเลโมนก็มา ฮีบรู ยากอบ 1 2 เปโตร ฮีบรู ยากอบ 1 2 เปโตร 1 2 3 ยอห์น วิวรณ์ ยูดาห์ เอ้ย ยูดาห์ วิวรณ์ มาธิว มาระโก ลูกา ยอห์น กิจการ โรม โครินธ์ โครินธ์ กาลาเทีย เอเฟซัส ฟีลิปปี กาลาเทีย เอเฟซัส ฟีลิปปี ถึงโคโลสี เทสะโลนิกา เทสะโลนิกา 1 ทิโมธี 2 ทิโมธี ทิตัสก็มี ฟีเลโมนก็มา ฮีบรู ยากอบ 1 2 เปโตร ฮีบรู ยากอบ 1 2 เปโตร 1 2 3 ยอห์น วิวรณ์ ยูดาห์ เอ้ย ยูดาห์ วิวรณ์